โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งเจ้าหลอด LED lamptan ตัวนี้นะครับ เข้ากับรางหลอดไฟตัวนี้นะครับ นั้นครับให้ปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ ถอด หลอดไฟอันเดิมออกมาก่อน นี้นะครับถอดออกมาก่อนนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ มาไขตรงนี้ จะมีน็อตอยู่ครับ2จุดนะฮะนี่เป็นไขควงวัดไฟได้นะครับ ก็ลองแตะตรงโลหะดูนะครับ แล้วก็ลองใช้นิ้วจิ้มจิ้มดูว่ามีไฟขึ้นไหมนะครับ ถ้าไม่มีไฟขึ้นก็แสดงว่าโอเคปลอดภัยนะฮะขันน็อตออกมานะครับ ขันน็อตเปิดฝามันออกมา โอเค LED แบบนี้ครับ เราไม่ต้องใช้ starter ครับนี่เรา starter ออกมาได้เลย นี่อันนี้ starter ครับ หมุนออกมาได้เลยฮะ โอเค ให้สังเกตอันนี้ครับ นี่อันนี้สายไฟบ้านนะครับ วิ่งมานี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวบัลลาสต์ตัวนี้ แล้วก็ออกจากบัลลาสต์มานะครับ ทีนี้เราจะเอา2เส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้เอามาต่อกันนะครับ เอามาต่อกันเพื่อที่จะไม่ให้มันวิ่งเข้าที่บัลลาสต์นะครับ ดึงออกมาเองใช้มือดึงนี่ครับหลุดออกมาแล้วนะฮะ นี่ผมใช้ไขควงปากแบนนะฮะปึ๊บ น่าจะได้แล้ว นี่หลุดออกมาแล้ว นี่ครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอา เส้นนี้ กับเส้นนี้เอามาต่อกันด้วยลูกเต๋า นะครับ โอเคอันนี้ผมจะคลายน็อตลูกเต๋ามาก่อนนะครับเนี่ยใช้ไขควงปักแบนเนี่ยนะครับคลายน็อตลูกเต๋ามาก่อน ไม่ต้องคลายเยอะนะครับคลายให้มันมีช่องสอดเข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับได้แล้วก็เอาสายไฟนะครับ ก็จับสายไฟครับสอดเข้าไปในลูกเต๋า ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็คลายออกมาอีกนิดนึงนะ อาจจะแคบไป นี่เข้าได้ละ สอดเสร็จแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับ ให้แน่นเอียดไปเลย นะครับแล้วก็เอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นนี้ นะฮะ ลงมาครับแล้วก็เสียบเข้าอีกฝั่งหนึ่งของลูกเต๋านะฮะ ผมต้องคลายนะครับคลายน้อยไปนิดนึง แหย่เข้าไป โอเค แล้วก็ ขันให้แน่น ให้แน่นเอียดเลยฮะ โอเคนะครับน่าจะแน่นเอียดแล้วล่ะตอนนี้นะครับ โอเคเอามาเก็บไปตรงนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยฮะ นะครับตอนนี้ก็คือผมได้ทำการเอาสายไฟที่วิ่งเข้าบัลลาสต์นะมาต่อตรงเข้าหากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปรียบเสมือนการถอดบัลลาสต์นั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง ใส่หลอดไฟเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบใช้งานดูกันก่อนนะว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ได้เดี๋ยวได้ปิดฝานะครับ ถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องมาหาสาเหตุก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ ปึ๊บ ใส่ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าง่ายกว่า ฝั่งนี้ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ผิดด้านละ ปึ๊บเข้าอย่างนี้แล้วก็โอ้ย โอเคได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับผมเปิดสวิตช์ไฟนะฮะดูว่าติดเปล่า โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็เก็บงานก่อนนะครับก็คือจะปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้ตัวสตาร์เตอร์แล้วนะฮะตอนนี้นะครับโอเคขอปิดไฟก่อนนะฮะ ตอนนี้มันใช้งานได้แล้ว เดี๋ยว เอาหลอดไฟออกก่อนนะครับ แป๊บ ดูให้ดีครับอย่าให้สายไฟมันโดนทับนะฮะ โอเค น่าจะประมาณอย่างนี้แหละ ไปขึ้นบนนี้เรียบร้อยนะครับ ผมจะลองเปิดไฟดูนะครับ เรียบร้อยครับใช้งานได้แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ